โอ้โหโหสุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน สำหรับใครนะครับที่ เกิดเดือนธันวาคมก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่อาจจะเป็นเดือนธันวา เฮ้อ ส่วนใครที่เกิดวันนี้ผมก็สุขสันต์วันเกิดเหมือนกันนะครับ โอเคเรามาเปิดของขวัญสี่กล่องที่ ท่านผู้ชมให้เลย ความจริงท่านผู้ชมไม่ได้ให้เราเอามาเอง นี่เปิดแล้วสองกล่อง สามกล่องกล่องที่สี่นี่นะครับสี่ของขวัญเราจะไปแจกเด็ก โอ้โหโหลุงมีของขวัญสี่อันหนูสามารถเลือกได้หนึ่งอันหนูจะว่าผมขอเอารถครับ ได้เอาไปสิ ขอบคุณครับ ฉันมีของขวัญสามชิ้นนายอยากได้อันไหน อ๋อผมอยากได้อันนี้เป็นคนครับจัดไป โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ได้อยากได้อันไหน ผมขอเป็ดละกันครับ ขอบคุณครับ ฉันมีของขวัญหนึ่งอัน ฉันให้นาย ขอบคุณครับ แจกของขวัญเด็กกันวันละ นี่ เหนื่อยจริงๆมีความสุขแค่ที่ได้ทำ ก็บ๊ายบายท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เออขอบ ขอบคุณที่มาดูนะครับ ไปละ ซานต้าขอไปก่อนโฮโฮโฮหายตัว